สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมทุกท่าน เรามาเจอกันนี่ไม่มีอะไรนะ เราต้องเอาผึ้งครับช่วงนี้ ผึ้งกล่องผึ้งที่เราทำ ล่อไว้ เราเราก็จะมารุ้นไปพร้อมกัน ว่ามัน จะมีน้ำหวานไหมกล่องนี้ เป็นกล่องต่อจากเอยเป็นคลิปต่อจากกล่องเมื่อกี้นะครับ ที่เราได้ทำการ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายเป็นมุม มุมกว้างที่มันเห็นหน้าผมก่อน ที่มันเห็นตัวผมด้วยโอเค มาครับ เป็นกล่อง ต่อจากกล่องที่เราไปเอามาจากเนี่ยครับ จากป่านะที่เราวางไว้ตรงนั้นนะ เราต้องลมควันก่อนครับ ลมควันผึ้งนะไม่ใช่ลมควันเรานะ <laughs> เป็นยังไง มาดูกันสิ น่าจะมีไหม โอ้มันล้างไหมเนี่ย อืม โอ้ มันเอาช้าไปหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้ย มาเบิ้งครับโอ้ยมาเบิ้งใกล้ๆเสียดาย บอส มันมันล้างแล้วเนี่ยครับ โอ้ยเสียดายครับ บาดเนี่ยผม บ่ได้กินน้ำหวานเลยครับ มันขาดอยู่ข้างใน ขาดอยู่ข้างในแถวหนึ่งนะก็นับนี่เลยครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดสันแต่สันใหญ่มาก เบลอเทอร์ครับ โอ้ยเสียดายทำไงวะเนี่ย เราจะปล่อยให้เขา ล้างไปกับกล่องนี้เลยไหมหรือ เราจะ เอาเขาไป ทำไข่ผึ้งก่อนเดี๋ยวผมขอดูก่อน โอ้เสียดายบ่มีน้ำหวานเลยนะครับไม่มีน้ำหวานเลยนะผมจาก โอ้ เสียดายครับ แบบนี้ได้ไม่ต่ำกว่าห้าขวดนะลังสวยด้วยครับ เดี๋ยวผมขอไทย โอ้ยโอ้ยห้าบมห้าบมห้าบม โอ้ยโทรศัพท์ผม โอ้ยว่าจะขอถ่ายรูปสักหน่อย อย่าเพิ่งพังเลย ขอรูปขอถ่ายรูปอวดโซเชียลก่อน อืม อืม บ่น่าเลยครับ ไม่น่าช้ากว่านี้เลยนะ น่าจะมาให้เร็วกว่านี้ ถือว่าเราช้าจัง ถือว่าเราช้าไปนะเนี่ยครับ กล่องสวยๆแบบเนี้ยโอ้ย เสียดายมาก เสียดายจัง เสียดายจังเลยครับ ผมขอขอดูก่อน ขอดูว่า มันจะได้อะไรจาก ถ้าเราจะเอาเขาไหม ไม่มีน้ำหวานเราคงจะไม่เอานะ แบบนี้ถือว่าเราเอาช้าไปนะครับ เหนื่อยเลย เหนื่อยใจด้วย เจอเว็บนี้ ไม่ได้อะไรเหนื่อยด้วยนะ น้ำหวานไหนขอดูหน่อย มีไหม มีแต่ตัวจะแยกประชากรนั่นแหละครับ หนักนะตอนแรกที่หิ้วมาผมนึกว่าผมจะได้ ได้เยอะอยู่ แต่มาเจอแบบนี้ผมบ่น่าจะได้ครับโอ้ อยู่ในรังก็มีอีกครับ ควันเขาก็ดีจังมั้นี่ อืม แบบนี้เราก็เหนื่อยครับ เหนื่อยใจครับ เหนื่อยที่เราไม่ได้อะไรไงครับ เราก็ต้องรอให้เขาล้างนะ จากที่ผมดูแล้วโอ้ย ถ้าเขาล้างเสร็จโอ้มีเก้าชั้นนะครับอีกชั้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ ไม่ใช่อยู่ข้างบนนี่นะข้างล่างนู่นนะ น้ำหวานไม่มีเลยครับน้อยมาก เราคงจะให้ เราเราคงจะไม่เอาลูกเอาหลานเขานะเอาไปเราก็ไม่ได้กินครับผมไม่กินอยู่แล้วนะ สำหรับท่านอื่นคงผมก็คงบ่รู้แต่อันนี้ผึ้งที่สวนเราเองครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆอ๋อเดี๋ยวรูปให้ดูนะครับ เนี่ยตัวอ่อนเนี่ยผมไม่กินนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมเอาไปก็ เอาไปให้เขาเอาไว้ขยายแพร่ลูกแพร่หลานเขาดีกว่า น้ำผมก็คงจะไม่เอาแล้วล่ะครับเหลือนิดเดียวไว้เขาเลี้ยงประชากรเขา ทำไมถึงผมจะจะปล่อยให้เขา อยู่แบบนี้ใช่ไหมเพราะว่ายังไงเขาก็จะขยายไปเป็น ผึ้งของเรานี่แหละครับ ผมคงจะ ไม่เอานะครับ ผมจะเอานำกลับไปไว้ที่เดิม กล่องนี้พลาดมาก <laughs> เสียจังเลย เสียใจด้วยครับ เสียใจหลายๆ อ้ายโบน่ามาซาเลยแต่ผมจะมาเอาอยู่นะจะมาเอาลวงเขาครับ จะมาเอาแบบ จะว่าจังได จะมาเอาไอ้ เอาดางเขานะครับไปไปต้มเอาทำไข่ผึ้ง ไปทำไข่ผึ้งต้มไปทำไข่ผึ้ง ขอดูสิ โบน่าจะได้ยังหรอครับ น้ำบงน้ำหวาน ได้ก็ไม่เยอะได้ก็ได้นิดหน่อยผมดูแล้ว หรือว่าจะเก็บเลย ได้เปิดแล้วก็เก็บเลยไหม โอเค ทุกคนว่ายังไงครับเก็บไหมได้เปิดแล้วยังไงก็เปิดอยู่ดี เผื่อมีคน อยากกิน ผมใจเย็นนะเนี่ยผมก็ต้องได้รีบครับ เพราะวันนี้เราจะไม่ไปไหนละ อืม ได้เปิดแล้วครับตัดสินใจเอากันแล้วกัน ขออนุญาตเอานะครับ ค้านมาเก็บอีก ผมขี้เกียจกลับมาเก็บอีก โอเคเดี๋ยวผมเก็บโซให้ดูกันแล้วกันครับ อ่ะ เบิ่งกันยาวๆข้างนั้นนะ โอ้ย เสียอารมณ์ เสียใจเสียความรู้สึก อ้าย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  อ่ะดูใกล้ๆกันแล้วกันครับ ดูใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะไปเอาอยู่ฝั่งตรงข้ามให้ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม เบิ่งอยู่ตรงนี้นะ หรือว่าอยากเห็นผมพร้อม ผมเปิดให้ดูผมด้วยก็ได้อะ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับ เอาโซกันแล้วกัน ผมไม่ว่าได้อะไรเลยเนี่ย โอ้ย เอาโชว์ เสียดาย ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอาครับ มา ขี้เกียจมาเปิดอีกครับ ลุยเลย ซุปปุ๊บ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  อ้าวควันไปเข้า โอเค เราจะเอาแล้วนะ อืม ผมน่าจะ เปลี่ยนแผนให้เปลี่ยนแผน ยกมาวางนี่ อ๋อยกมาวางตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะปัด อย่าเพิ่งมาสิลูก ยกวางตรงนี้เพื่อที่จะปัด ปัดแม่เขาลงไปที่นั่นที่เดิม อย่ามาต่อยผมนะ ผมไม่ทำรำร้ายคุณนะ เราก็เราแค่มาแบ่งน้ำหวานกันกิน โอเค เดี๋ยวไปดู ไปดูท่านผู้ชมก่อนเห็นไหม เห็นอยู่นะครับเห็นอยู่นะอืม อืม ไปดูใกล้ๆกันเลย เสียดาย เสียดายแต่จะให้ทำยังไงอ่ะ ใช่ไหมครับ มันได้ ทางไปแล้วอ่ะ ทางที่ดีอ่ะถ้าถ้าอยู่ใกล้บ้านแบบผมอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้มาเปิดเบิ่งบ่อยๆ แนะนำให้มาเปิดดูเรื่อยๆนะ จะได้บ่เสียของ ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านแนะนำให้มาเปิดเช็คดูกล่องเรื่อยๆนะจะได้ไม่เสียน้ำหวานทิ้ง น้ำหวานนี่เราน่าจะเอา เอาเร็วกว่านี้สัก ยี่สิบวัน อย่างน้อยๆอ่ะ นี่ไม่มีอะไร ไม่มีแล้วก็ เก็บไว้ไปต้มครับ นี่ เก็บไว้ไปต้มเออเออเออเอ้าโทษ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  ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับพึ่งครับ โอ้ย ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับพึ่งครับ เวลาเราจะวาง กล่องล่อปีหน้าเราก็ มาทำความสะอาดรังด้วยนะ โอเค กล่องนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ประโยชน์ นะ แต่อย่าไปซีเรียสครับ นั่นคือประสบการณ์ครับผม ถ้าเราไม่ได้กล่องนี้แสดงว่ากล่องหน้าเราจะได้ เสื้อผมนะ เพราะผมผ่านมาแล้ว <laughs> ต้องปัดเขาเขาลงไป เราไม่ต้องหานางพญามาให้ดูนะเพราะว่า ผม ผมหงุดหงิด ผมไม่ได้น้ำหวานวันนี้ผมหงุดหงิด ก็เลยจะโบหานางพญาให้เบิง ปกติถ้าผม มี น้ำผึ้งเยอะนี่ผมใจดีเลยครับ อารมณ์ดีนะ แต่วันนี้รู้สึกแล้ว รู้สึกโมโห รู้สึกหงุดหงิด ได้น้ำก็ได้อยู่แต่นิดหน่อยมันไม่คุ้มกันครับ เอาลงไป อย่ามา อย่ามาบินอยู่นี่เดี๋ยวมันจะต่อยผม เอาไปหมก มีใครจะเอาไหม นี่ไงตัวอ่อนครับ มีใครอยากหมกไหม บางคนนี่ชอบชอบนะครับของปลาด้วยนี่ของดี ของดีของป่าของหายาก แต่ผมกินแล้วมันมันรู้สึกว่ามันแพ้ครับ มันรู้สึกไม่ถูกคิงกัน ผมไม่ค่อยถูกคิงกับพวก ตัวอ่อนเท่าไหร่นะ โอเค ครับ นี่ เห็นบ่ ตัดลงไปครับ เวลาพวกนี้ครับไม่ต้องรีบครับ โดนต่อยก็ต้องอดทนนะ จะได้ดูเป็นเหมือนมืออาชีพนะครับโดนต่อยแล้วก็ทำเป็นทำเป็นไม่เจ็บ แต่ปกติเราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหละครับผมแต่อยู่หน้ากล้องเราก็ทำเป็นไม่เจ็บไปก่อน เดี๋ยวมันเสียฟอร์ม <laughs> เฮ้ย ถ้าเราถ้าเราทำเป็นเจ็บเนี่ยโอ้ย เสียฟอร์ม เสียฟอร์มมากเสียฟอร์มมาก เราก็อย่าทำท่าเจ็บ เพราะเราจะเสียฟอร์ม เจ็บแค่ไหนก็ต้องทำเป็นไม่เจ็บไปก่อน <laughs> แต่ผมไม่ต่อยนะโดนวันนี้ไม่โดนต่อยครับ เมื่อวานโดนไปประมาณ นับเอาดีๆครับบ่ต่ำกว่าสิบหก ผมไปนับเบื้องจุด จุดเจ็บผมแล้ว มี เขาเรียกเหล็กในใช่ไหม เหล็กในโดนผมไปประมาณ โอ้นี่ครับนางพญาโอ้ยเห็นไหมครับตัวยาวนะครับตัวยาวตัวยาวนะครับตัวยาว ผมเอาเขาลงไปก่อน นางพญาไม่ค่อยบินหรอกครับบินบ่แข็งแรงเออเขาเกือผมมาเนี่ย รองเท้าก็พยายามแต่งตัวให้มันเรียบร้อยนะครับ อย่ามาเป็นทรงคือผมนะอย่ามาทำท่าเป็นพระเอกเหมือนผมนะ รองเท้านี่ควรใส่แบบ หุ้มหุ้มให้หมด สำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยอย่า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 ประมาทครับ ต่อยมาไม่คุ้มนะคนแพ้นี่ อันตรายมาก เอาไปหมกไหมใครจะกินครับ ผมไม่กินนะ ผมเอาซื้อๆ ก็เรียกว่าเจ๊เขาขยายลูกขยายหลานผม ผมได้ เปิดกองละ เมียผมเมียผมนี่แม่บ้านผมนี่จมจมนะครับ เห็นว่าผมบ่มาเอากองผึ้งนี่ ปล่อยให้มันล้างไปนี่เพื่อนนี่เครียดเลยละอย่างน้อยๆมีไม่ต่ำกว่าห้าหกขวดละลังเนี่ยอยู่บบู ผมว่าน่าจะเยอะกว่านั้นนะดีไม่ดีนะ ดีกว่าห้าหกขวด มีสิบนั่นแหละ เห็นน้อยๆบางเฮียนี่ ตอนแรกว่าจะโบเก็บนะครับพอดีผมเดี๋ยวเอาไปให้ แก้ไขบ้านกินดีกว่า ถ้าอยากเอาไปหมก เดี๋ยว เอาส่วนที่ว่าเป็น ไปเพิ่นหมกกิน อืมเกสรเยอะครับ เกสรนี่มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ที่สุดแล้วในบรรดาผึ้งนี่ น้ำหวานนี่ไม่สู้เกสรนะ ในการที่ผมศึกษาเบื้องมาเนี่ย คุณประโยชน์ของเขานะไอเขาเรียกอะไรวะ พูดตัวอ่อนเต็มครับ เขาเอิ้นมาตั้งแต่มา ไอ เกสรนะครับ อย่ามาต่อยผมนะ เวลาเพิ่นต่อยเขาเนี่ยครับเพิ่นก็ต่อยเขาได้แค่ครั้งเดียว ที่เหลือโอ้ ขอโทษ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  เขาจะให้ทำยังไงล่ะก็ขอโทษไง เดี๋ยวเราได้มาละผมจะพาไปเก็บต่อเก็บอีกลังหนึ่ง ได้มาละ เดี๋ยวผมเก็บแล้วลังนี้ ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ความหงุดหงิด <laughs> เอาลบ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  เราต้องปัดเขาลงก่อน เพื่อเกิดอันตรายต่อเขา เราไม่ได้มาทำร้ายเขานะ เรามา เพื่อ ขยายพันธุ์เขา ลงไปลงไปลูก โอ้ยเราไม่อยากให้เขาตายนะครับ ลงไปลงไปลงไปเราพยายามทำให้เขาตายน้อยที่สุด เพราะเขาคือทหารของเราลงไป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  เพราะเขาคือคนงานของเรา ไป เราเอาเขาไปคืนที่เดิม ตามมา ไวแล้วไง ไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลย คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ฟาวน้ำหวาน แต่ได้ประสบการณ์ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพาดูหลังต่อไปเพราะมันมีเยอะครับ เก็บไม่ไหวหรอกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ